ซื้อรถหลุดจำนำดีหรือเปล่าราคาถูกๆทั้งบิ๊กไบค์และรถยนต์เนี่ยต้องดูอะไรบ้างมาดูกันในคลิปนี้รถจำนำเนี่ยก็คือการที่เราอะร้อนเงินเรามีรถเราเอารถเนี่ยไปให้โรงรับจำนำและเอาเงินออกมาซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วรถหลุดจำนำเนี่ยมันไม่ได้มาจากโรงรับจำนำปัจจุบันเนี่ยที่เห็นกันเยอะเนี่ยมันเป็นรถที่หลุดจำนำระหว่างคนกับคนซึ่งตามกฎหมายไทยการจำนำระหว่างคนกับคนเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันไม่มีกฎหมายรองรับแต่ถ้าเราจำนำรถกับโรงรับจำนำอันเนี้ยมีกฎหมายรองรับในเคสแรกการจำนำแบบดีที่สุดเลยก็คือมีการจำนำโดยที่เรามีเล่มเอาไปให้คนจำนำเราเซ็นเอกสารโอนลอยเราเอาเอกสารทุกอย่างไปให้เขาหมดเลยซึ่งเมื่อมีการขาดจำนำหรือขาดส่งเงินเนี่ยทางผู้ที่รับจำนำไว้สามารถเอาเอกสารพวกนี้ไปโอนได้และเอาไปขายต่อได้อย่างถูกต้องสามารถโอนได้จริงๆขี่ได้โดยไม่ผิดกฎหมายแต่จริงๆเคสนี้เกิดน้อยผมแทบไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำเคสที่2ก็คือการจำนำแบบมีเล่มมีเอกสารแต่ไม่ได้เซ็นโอนลอยไว้ซึ่งพอมีการขาดส่งเนี่ย ทางผู้ที่รับจำนำอาจจะต้องเอาเอกสารเรื่องของสัญญาจำนำเนี่ยไปฟ้องต่อศาลเพื่อให้มาบังคับในการโอนเล่มเป็นของผู้ที่รับจำนำแล้วคนที่รับจำนำเนี่ยค่อยเอาเอกสารค่อยเอารถตัวนี้ออกมาขายซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็ไม่เจออยู่ดีเรามาดูเคสที่3ที่เจอค่อนข้างเยอะก็คือว่าจำนำแค่สำเนาแค่เล่มเอาไว้นะสัญญาก็ไม่ทำนู่นนี่นั่นไม่ทำพอมันขาดส่งปั๊บเนี่ย ทางคนรับจำนำเอารถมาขายเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเอกสารมีเท่านี้นะมันต่อทะเบียนได้ก็จริงแต่ว่าคนที่ซื้อต่อไปเนี่ยอาจจะโดนแจ้งความรถหายกลายเป็นว่าเราขี่รถโดยที่เราเป็นโจรขโมยรถเขามาก็ได้อันนี้ให้ระวังไว้อันตรายมากๆเคสสุดท้ายหนักหน่วงที่สุดเลยก็คือว่าคนที่เอามาจำนำเนี่ยไม่มีเล่มมีแค่เอกสารเอารถบวกเอกสารที่รถยังติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ยมาจำนำพอจำนำเสร็จปั๊บเนี่ย หลุดจำนำขาดส่งทางคนรับจำนำก็ยึดกลายเป็นว่าคราวนี้แหละโอ้โหไฟแนนซ์ตามหารถกันให้วุ่นวาย กลายเป็นว่ารถพวกนี้คือรถโจรทั้งหมดรับของโจรทั้งหมดอันตรายสุดๆอย่าไปขี่สรุปสุดท้ายรถหลุดจำนำน่าซื้อไหมส่วนตัวผมไม่ซื้อรถพวกนี้เด็ดขาดผมจะซื้อรถที่มีเล่มสามารถโอนขนส่งได้จริงๆเท่านั้นโอเคมันอาจจะอยู่ในเคสแรกที่เขาไปโอนกันมาเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ดีเป็นรถที่สามารถซื้อได้อาจจะราคาถูกนิดนึงก็ตามแต่สะดวกนะครับแต่รถพวกที่มีแต่สำเนาไม่ซื้อเด็ดขาดไม่ปลอดภัยใดๆทั้งสิ้นเราไม่รู้ว่า เจ้าของเก่าจะไปแจ้งความรถหายเรากลายเป็นโจรขึ้นมาเข้าใจครับมันราคาถูกได้ขี่บิ๊กไบค์แต่ก็นะเสี่ยงจัดๆเลยฝากเอาไว้ให้คิด